สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News Today นะคะ วันนี้วันพฤหัสที่ 21 สิงหาคม 2025 ค่ะ เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันวันนี้ ก็คือการเคลื่อนไหวล่าสุดของ Coinbase นะคะ ในตลาดสหรัฐ ที่เขาเพิ่งเปิดตัว Nano Future สำหรับเหรียญ XRP แล้วก็ Solana ค่ะสองเหรียญที่แบบว่าคนจับตากันเยอะเลย คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจเป็นพิเศษนะคะ มันเหมือนการเปิดทางให้ตลาดอนุพันธ์คริปโตที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลอย่างเป็นทางการเนี่ย ให้นักลงทุนรายย่อยในสหรัฐเขาเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลย ซึ่งมันก็จะสวนทางกับท่าทีของกลตสหรัฐหรือ SEC นิดหน่อยนะคะ ที่ยังดูเหมือนจะยืดเยื้อการตัดสินใจเรื่อง XRP ETF ออกไปเรื่อยๆ โอเคค่ะ งั้นเรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าว่า มันมีความหมายยังไงกันแน่
ครับ ตัว Nano Futures ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันมีจุดเด่นที่น่าสนใจหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยคือขนาดสัญญาครับ มันเล็กมาก ที่เขาเรียกว่า Nano Contracts นะครับ ถ้าเป็น XRP ก็ 1 สัญญาเท่ากับ 10 XRP เท่านั้นเอง ส่วน SOL ก็ 1 สัญญาเท่ากับ 5 SOL ครับ คือเขาออกแบบมาเลยให้รายย่อยเข้าถึงง่ายๆครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ขนาดเล็กนี่น่าจะช่วยได้เยอะเลย
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีleverage ให้ใช้ด้วยนะครับ สูงสุด 5 เท่า แถมยังเป็นสัญญาแบบไม่มีวันหมดอายุหรือ perpetual นะครับ อันนี้ก็ยืดหยุ่นดี
เทรดได้ตลอดเลยสิคะ 24/7
ครับผม 24/7 เลย จุดสำคัญอีกอย่างก็คือเรื่องการชำระราคา คือเขาจะชำระเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐหรือ USD นะครับ ไม่ใช่ตัวเหรียญคริปโตโดยตรง
อ๋อค่ะ อันนี้ดีเลย ลดความซับซ้อนไปได้เยอะ
ครับ ช่วยได้มากสำหรับบางกลุ่ม แล้วก็มีการปรับราคาให้ใกล้เคียงตลาดสปอตตลอดผ่าน funding rate และที่สำคัญที่สุด ทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ CFTC ครับ
CFTC นี่คือหน่วยงานที่ดูแลตลาดอนุพันธ์โดยตรงของสหรัฐเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Commodity Futures Trading Commission ครับผม กำกับดูแลโดยตรงเลย
ฟังดูแล้วข้อดีสำหรับนักลงทุนรายย่อยนี่ชัดเจนเลยนะคะ คือใช้เงินทุนเริ่มต้นน้อยลงจริง ๆ มีความยืดหยุ่นสูงด้วย เพราะเป็น perpetual ไม่ต้องกังวลเรื่องวันหมดอายุ แล้วก็ได้เข้ามาในตลาดอนุพันธ์แบบที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่น่าเชื่อถือด้วย แต่ก็แอบคิดนิดนึงนะคะเรื่อง leverage แม้จะแค่ 5 เท่า แล้วก็สัญญาเล็ก ๆ เนี่ย มันอาจจะยิ่งเปิดประตูความเสี่ยงให้นักลงทุนรายย่อยบางกลุ่มที่อาจจะยังประสบการณ์ไม่เยอะหรือเปล่าคะ
อืม เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาเหมือนกันครับ คือ leverage 5 เท่า ถ้าเทียบกับตลาด offshore อาจจะดูไม่สูง แต่ก็ยังเป็นการเพิ่มความเสี่ยงอยู่ดีนะครับ Coinbase เองก็คงต้องมีระบบบริหารความเสี่ยง แล้วก็การให้ความรู้ที่ดีควบคู่กันไป แต่ถ้ามองในมุมกลยุทธ์นะครับ สิ่งที่น่าสนใจ